สังฆาภิคีติ
หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาธิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาวิโทอริยปุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังธรรมริยานัคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเสียงกล่าว สังฆาสหัสมิทาโสวาสังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า สังโฆทุกขัสสคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า สังฆาสหังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้ แด่พระสงฆ์ วันทันโตหังจริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัชเชนะวัฏฐายังสัตตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใด บัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเมมเหสุงตัสสเตชะสา อันตรายทั้งปวง อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง การหน้าที่เตียนอันใด ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวัง ในพระสงฆ์ในการต่อไป